แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตประกันรายได้เกษตรกร เงินประกันราคายางพารานะคะ ธกสนัดโอนวันพรุ่งนี้ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินประกันรายได้เกษตรกรเช็คส่วนต่างราคาเงินประกันยางพารานะคะ ธกสนัดโอนเงินวันพรุ่งนี้ อย่าลืมเกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะโอนเงินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ คืบหน้าล่าสุดสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่แจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับกยทภายใน สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบแปด ราย เกษตรกรสามารถเช็คสิทธิ์และตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ บัญชีธกสสามารถตรวจสอบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ล่าสุดนายสุนทรลักษณ์ลงกรรมการการยางแห่งประเทศไทย และในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิในคณะทำงานกำหนดราคากลางอ้างอิงได้อัปเดตว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนระยะที่สามงวดที่สาม ประจำเดือนธันวาคมมีระเบียบวาระการประชุมราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง เนื่องจากครั้งที่หนึ่งนั้นได้มีการจ่ายเงินชดเชยไปแล้วพร้อมกันนั่นก็คือตุลาคมและพฤศจิกายนนะคะสำหรับงวดที่สามประกันรายได้ยางพาราประจำเดือนธันวาคมปีหกสี่ยางแผ่นดิบจ่ายชดเชย ห้าจุดหนึ่งห้า บาทต่อกิโลกรัมน้ำยางสดจ่ายชดเชย ห้าจุดเก้าเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วยไม่ต้องจ่ายชดเชยนะคะ เนื่องจากสูงกว่าราคาประกัน นายสุนทรกล่าวว่าถึงกรณีน้ำยางก้อนถ้วยที่ไม่ได้รับเงินชดเชยในงวดที่ หนึ่งถึงสาม เพราะราคากลางอ้างอิงสูงกว่าราคาประกันรายได้ และทุกเฟสก็ใช้หลักการเดียวกัน หลายคนบอกว่าพ่อค้าท้องถิ่นซื้อต่ำกว่า ยี่สิบสาม บาทควรจะได้รับการชดเชย อันนี้ทำไม่ได้ คนจ่ายเงินจะติดคุกแล้วก็ราคากลางอ้างอิงต้องใช้ราคาตลาดกลางยางพาราจากทั่วประเทศมาหารเฉลี่ยนะคะ มาดูช่องทางเช็คเงินประกันรายได้ยางพารานะคะ ผ่านแอปพลิเคชันของธกส A Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรณีสมัครใช้บริการของ BAAC Connect จะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน ไลน์ Official BAAC Family หรือผ่านเว็บไซต์นะคะ ซึ่งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปจะรู้ผลว่าเงินโอนเข้าแล้วหรือยังนะคะ อัปเดตประกันรายได้เกษตรกรธกสนัดโอนเงินประกันยางพารา งวดที่สาม ในวันพรุ่งนี้ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า